เอยโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Cookie Run นะครับ Tower of Adventure ก็เรียกว่าไม่น่าเลยนะ ไม่น่าโหลดมาเล่นเลยนะครับ สนุกเพลิดเพลินเหลือเกินนะ ตอนนี้ก็มาลงหาอุปกรณ์สวมใส่นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการลง raid บอสนะครับผมเนาะก็จะมีโอกาสได้รับอุปกรณ์สีแดงนะ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นสีส้มเนี่ยก็จะเป็นอุปกรณ์สวมใส่ของแต่ละตัวเลยนะครับ ทีเนี้ย ลงยังไงให้มันได้สีแดงนะนี่ผมก็ได้มาแล้วนะครับ เสื้อหิมะของเยตินะครับผม แล้วก็มีอุปกรณ์ทอง 2 ชิ้นนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปเริ่มลงกันนะ ในส่วนของ raid บอสนะเพื่อนๆนะก็จะอยู่นี่เลยครับผมนะก็จะไปที่ เพนะครับแล้วก็โหมด raid นะครับผมการต่อสู้จะมีอยู่ด้วยกัน4ระดับนะครับ ก็มีระดับแรกนะความต้องการนะครับ ในส่วนของพลังเนาะ1,000นะครับ6,000แล้วก็12,000แล้วก็28,000นะครับ อันนี้ก็คือ ถ้าเกิดว่าเราลงอันที่ยากๆนะอย่างเช่นอันสุดท้ายนะครับ ของรางวัลก็จะค่อนข้างดีนะ แต่ว่าความยากก็จะมีเหมือนกันนะครับ นี่แล้วก็ ตรงนี้เราสามารถเปิดหีบได้ด้วยนะครับเพื่อนๆนะถ้าเกิดว่าสามารถเก็บนะครับสะสมหีบครบเนาะ ก็ได้มา เรียกว่าเป็นอุปกรณ์ในเป็นวัตถุในการสร้างอุปกรณ์นะครับ บางทีเราลงมาแล้วเราเกลืออย่างเงี้ยเราก็สามารถนะครับมาสร้างได้มาผลิตอุปกรณ์หรือว่า artifact ได้นะครับ สิ่งที่ของที่เราอยากได้อย่างเงี้ยนะ สมมุติว่าผมอยากได้อันนี้ดาบนะ ดาบนะครับของน้องโซดานะ สมมุติว่าไม่ drop นะครับเนี่ยเราก็ต้องเก็บนะ เก็บให้ครบนะครับ อันนี้30อันนี้300แล้วก็ นี่วัตถุดิบอันนี้อีก 3,000 นะครับ แล้วก็ผลิตออกมาใช้1ล้านเนาะนะครับ ก็ประมาณนี้แต่ว่าเราไม่อยากสร้างหรอกเราอยากไปลงถูกไหม นะครับ วิธีการเล่นนะ มันก็จะมีหลาย ๆ อย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำ damage สูงสุดนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเป็นสายฟรีสายเติมน้อยเนี่ยโอ้โหการทำ damage สูงสุดเนี่ยยากเลยนะฮะ อันที่ 2 ก็คือ การปิด damage บอสก็คือเรียกว่า last boss นั่นเองนะครับ อันนี้ก็ต้องกะจังหวะดีๆนะครับ และก็สิ่งหนึ่งนะที่ผมคิดว่าเพื่อนๆนะครับ น่าจะทำได้ดี นั่นก็คือการอาจจะไปเล่นเป็นสาย support นะคอยทำ support ให้เพื่อนนะครับ หรือนะครับ อันอย่างสุดท้ายเลย พึ่งดวงครับทำภารกิจให้เสร็จสิ้นนะครับ แล้วก็ลุ้นนะครับว่าถ้าภารกิจเสร็จสิ้นเนี่ยก็จะมีนกบินมานะแล้วก็ลุ้นว่าเราจะได้ของหรือเปล่านะครับ เมื่อสักครู่เนี่ยก็มีนกบินมานะแล้วผมก็ได้ของมาเป็น อาวุธสีแดงนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปลองลงกันนะเพื่อนๆนะว่า เราจะได้อีกหรือเปล่านะครับ โดย บอสตัวเก่าตัวนี้นะเรียกว่าบอสเดิมแล้วกันนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีบอสอัปเดตใหม่เข้ามานะครับเขาบอกว่าของมันจะ drop ง่ายกว่านี้จริงหรือเปล่าไม่รู้แต่วันนี้เราลงไปก่อนแล้วกันนะครับ ก็จะเป็นคิงคองกล้วยนะครับผมนะซึ่งนะครับสิ่งที่เราต้องทำก็คือตีคิงคองให้ตายแล้วก็ ครับ อย่าให้มันกินกล้วยนะทุกคนนะมันจะมีกล้วยตกตามพื้นนะครับเราก็เคลียร์กล้วยทิ้งไปนะ เคลียร์กล้วยทิ้งไปเลยนะครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะแล้วเวลาเข้ามาถึงนะบอสมันจะ skill ไปหนึ่งทีให้เรานะครับหลบ พยายามอย่าโดน damage นะเพราะว่าเราไม่มีตัว support มาครับอันนี้มันจะมากินกล้วยแล้วทุกคนเนี่ยนะครับ เราก็ต้องนั่งเคลียร์กล้วยนะทุกคนนะ แล้วก็เวลาที่มันทำ damage ใส่เราเราก็หนีครับ นะผม damage ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะผมนั่งเคลียร์กล้วยเลย ถ้ามีจังหวะก็ไปช่วยเพื่อนตีนะครับนี่เคลียร์ ก็ต้องหลบนะก็คอยกะจังหวะหลบดีๆนะตัวสีแดงลงที่พื้นนะครับถ้ารู้สึกว่าหลบไม่ทันก็เนี้ยกด dash ออกเลยครับ เคลียร์กล้วยไปก่อน ค่าพลังผมยังไม่เยอะนะทุกคนนะเดี๋ยวได้ของมาใส่ดีๆลงเรื่อยๆก็น่าจะได้แบบของโหดขึ้นนะครับหรือใครที่เล่นอยู่แล้วก็อยากมาเล่นด้วยกันอยาก หรือใครที่มีกิวอยู่นะก็ฝากคอมเมนต์บอกกันบ้างนะครับจะได้แบบมีเพื่อนเล่นนะจะได้มีเพื่อนจะได้มา stream นะลง raid บอสหาของกันนะครับ ไม่ใช่หรอกให้เพื่อนๆแบกผมด้วยนะฮะจังหวะนี้ก็หลบไปก่อนนะเรามีเวลา4นาทีนะถ้าผมจำเวลาไม่ผิดนะครับ ตอนนี้ก็ยังมีเวลาฆ่าบอสอยู่นะมันต้องวิ่งหนีฮะอันนี้ต้องออกจากวงแดงนะครับ ถ้าไม่ออกนี่บอกเลยว่าตาย ถ้าเกิดว่ามันกินกล้วยไปนะครับมันก็จะแข็งแกร่งขึ้นนะแล้วก็ ตัวมันจะกลายเป็นสีแดงเดี๋ยวเราเคลียร์กล้วยกันทุกคน สวยแล้วสวยแล้วจะทันไหมเนี่ย หลบนะฮะอย่าให้มันโดนทุบนะซึ่งเลือดผมก็เหลือไม่เยอะแล้วนะก็ไป เป็นเคลียร์กล้วยดีกว่า ถ้าเกิดเรามีตัว support หรือว่าตัว buff เนี่ยเราก็จะเล่นง่ายขึ้นนะครับแต่อันนี้ damage ล้วนเลยเพื่อนๆ ไม่เป็นไรนะครับหลายคนก็อยากติด damage เร็วก็อยากใช้เวลาลงให้เร็วที่สุดเพื่อที่ จะไปลงรอบต่อๆไปนะครับโอ้ยอันนี้เห็นไหมถ้าเกิดว่าเราอืดอาดนะครับหรือว่าเดินช้านิดเดียวเนี่ย เกือบตายเลยเพื่อนๆแต่ว่าเวลาตายก็สามารถชุบเพื่อนได้นะแต่ว่า HP มันก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นนะครับเรามาเคลียร์กล้วยก่อน เดี๋ยวมันจะมากินกล้วยนะกล้วยอยู่ตรงไหนมันจะลงตรงนั้นนะครับ แล้วก็เรียบร้อยตายไปนะฮะ สำหรับเจ้าลิงรอบนี้นะครับผมได้ภารกิจนะครับถ้าภารกิจสำเร็จนะครับเดี๋ยวจะมีตัวโผล่มามุมจอด้านซ้ายมือ อันนี้ไม่มีนะครับ แล้วก็เป็นอุปกรณ์ครับซึ่งโอ้คนนั้นได้สีม่วงแฮะ เทพบูนะครับได้ของเรียกว่า กากเกลือมาก <laughs> นะครับถ้าเกิดเราลงไปเนี่ยเราก็จะเก็บกล่องเนาะเดี๋ยวกล่องที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวผมเล่นแล้วเก็บไว้เดี๋ยวเราไว้เปิดตัว patch หน้าที่เกมอัปเดตมาดีกว่านะครับนะ อันนี้ก็จะเป็นนะครับของผมนี่ค่าพลังดูดิทุกคน เรียกว่าอย่างน้อยนะ 28,000 นะครับ แต่ก็เอาเถอะ 28,000 วันนี้อาจจะ 40,000 วันหน้าก็ได้นะครับใครจะไปรู้ล่ะนะฮะ ก็ใครที่นะครับชอบเล่นเกมแนวนี้ชอบ Cookie Run เนี่ยลองโหลดมาเล่นดูนะ ไม่น่าเลยจริงๆนะเพลินเหลือเกินนะครับสนุกมาก มันเป็นเกมที่แบบว่าเพลินดีนะเพื่อนๆนะก็ ตอนแรกก็กะว่าลง stream Summoner War เสร็จก็จะนอนนะฮะ มา เรามาตีลิงก่อนนะส่วนใครที่โหลดมาเล่นนะครับก็สามารถนะใส่โค้ดนะครับที่ผมให้ไว้ได้นะใน คลิปก่อนหน้านี้นะครับเป็นวันเล่น คือถ้าเกิดเราหลบดีๆนะช่วงแรกนะครับเราไม่ใจลอยเราไม่เหม่อนะเพื่อนๆนะเราก็จะไม่โดน damage นะครับ กระโดดชุดแรกต้องหลบนะถ้าไม่หลบนะครับเราก็จะเนี่ยแบบผมเห็นไหมเลือดหายไป หน่อยละหายไป 25% เนาะ มันจะกินกล้วยทุกคนจังหวะนี้เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน เออนั่นแหละครับ กล้วยด้วยเพื่อนเรา damage แรงเพื่อนเราตีของไงเราตีกล้วยฮะ นี่ขนาดผมตีกล้วยนะผมก็ตีกล้วยไม่ทันเลยทุกคน ใครที่นะครับ มีของดีๆใส่ก็ทำ damage ใส่บอสอะไรเงี้ยมันโอกาสมันได้ของค่อนข้างดีนะครับหรือว่า support บอสเนาะหรือว่าใครจะเล่น support ก็ได้นะมันก็ได้ของเหมือนกันนะอีกอันหนึ่งก็ดวงอย่างที่ผมบอกนะนะ ตีเข้าไป ตอนนี้ก็รู้สึกว่านะครับ ตีกล้วยก่อนดีกว่า บอสค่อนข้าง ทำ damage ได้ค่อนข้างเบาด้วยแหละออกวิ่งออกก่อนวิ่งออกก่อนหลบกันหลบกัน ผมก็รีบช่วยเคลียร์กล้วยนะตอนนี้ครับ สถานการณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยเพื่อนนะ กด ulti เลยแล้วกัน ถ้ามันกินกล้วยเข้าไปมันจะส่งพลังก่อนนะเพื่อน โอ้โหหลบก่อนหลบก่อน น่าจะหมดแล้วแหละโอ้โหยังโดดนะโดดวงใหญ่ครับหลบเดินออก จังหวะนี้แหละครับเป็นจังหวะของเราแล้วครับมีอะไรใส่ให้หมดครับ ใส่ให้หมดใส่ให้หมด ตีกล้วยมันดีกว่า นะเดี๋ยวถ้าเคลียร์ไม่ทันแล้วมันลงมาเยอะเราจะลำบากนะ จบไหมครึ่งหลอดครับ2 นาทีนะครับลุ้นอยู่ลุ้นอยู่ น่าจะจบแหละนะครับถ้าเกิดว่า ใครที่ damage เยอะๆก็บอกกันบ้างนะเพื่อนถ้าเกิดวันไหน stream เขาแบกผมด้วย ช่วงอาทิตย์แรกผมน่าจะยังแบกใครไม่ได้นะผมให้เพื่อนแบกนะ เดี๋ยวดูก่อนนะเดี๋ยวดูก่อนนะครับถ้าเกิดว่าตัวใหม่เข้ามาเลมอนเข้ามาแล้วมันน่าจัดก็ว่ากันอีกทีนะครับเนาะ นาที38ครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเราเล่นแล้ว fail ในรอบนั้นนะตั๋วเราก็ไม่หายนะ ไม่เป็นไรก็ลงรอบใหม่ ใส่เดินห้องเดินไวๆฮะ มีโอกาสเอาโดนนี่ครับอย่างนี้ก็โดนนี่ครับ มีอะไรใส่ให้หมดครับผม5 วิทันไหม5 วิ4 วิครับมันจะเข้ามาแล้วทุกคน จังหวะนี้ เหมือนโดนสตัน นี่เรียบร้อยครับมันกินกล้วยสำเร็จแล้วครับเราเคลียร์ไม่ทันทุกคน งานเข้าแล้วฮะ รอบนี้น่าจะ fail นะ รอบนี้น่าจะ fail ก็ลงให้ดูนะมีทั้ง fail และไม่ fail นะเผื่อบางคนเนี่ยขยับขึ้นมาเนาะวิธีค่าพลังผมได้แล้วนะแต่ว่านะครับ ทำไมผมลงแล้วผมไม่ผ่านเลยนะก็นี่แหละครับ บางทีตัว support อย่างเข้า light ก็ดีนะผมว่านะ อย่างเข้า light อย่างเงี้ยมาทีทำ damage แล้วตัว คิวก็ได้นะตัวหนึ่งเพื่อนจะได้ เก็บ จะตายแล้วนิดเดียว พีชีพนะฮะ กด skill 18 วิสุดท้ายครับผมเรียบร้อยครับ มีบอสกับเราเนี่ยแหละมันต้องมีใครตายครับมันต้องแลกกันไปนี่แหละนะครับ complete เดี๋ยวมาดูนะครับภารกิจสำเร็จไหม น่าจะไม่สำเร็จนะถ้าสำเร็จสำเร็จทุกคนนี่นะครับถ้าสำเร็จจะเป็นแบบนี้ มีนกบินมา BLUECHANEL ยังไงครับ ยังไงครับผม ไม่มีอะไรเกิดขึ้น <laughs> ได้ของม่วงมานะรอบนี้ก็จะได้ของไปประมาณนี้นะเพื่อนนะก็จะได้เห็นไหมมีการปรับศัตรูสร้างความเสียหายนะครับแล้วก็เก็บของไปเรื่อยๆเนาะรอบนี้ก็ ไม่ได้อะไรขึ้นมานะแล้วก็มี report นะแต่ว่าไม่แนะนำนะครับถ้าเกิดเพื่อนเราแบบไม่ได้หลุดหรือว่าช่วยกันตี damage อาจจะน้อยเนี่ยนะครับก็อย่าไปกด report เขาเลยนะครับ หลายคนบอกว่า report พี่นี่แหละ damage เบาแล้วกันของที่รับเนาะนะครับมันก็จะไปอยู่ในนี้นะในนี่ครับ พวกอุปกรณ์สร้างของเรานะนี่อันนี้ก็เป็นชุดนะครับเป็นชุดของเราอันนี้ใส่ได้ไหม อันนี้เพิ่มพลังป้องกันด้วยทุกคนเดี๋ยวไปใส่กันดีกว่านะ เดี๋ยวไปใส่น้องครีมโซดาผมดีกว่านี่ตัวผมก็มีอยู่แค่นี้นะ มีน้องครีมโซดานะครับแล้วก็ เมื่อกี้เราได้ชุดอะไรมา เมื่อกี้เราได้ชุดอะไรมาเราเปลี่ยนก่อนนะเดี๋ยวเราเปลี่ยนชุดก่อน ใส่นี้ได้ไหม ค่าพลังลบเนาะเพราะว่ายังไม่ได้ตีบวกหรือเปล่า อันนี้มันได้อะไรบ้างอ่ะ อันนี้ก็มีเพิ่ม HP เพิ่มพลังป้องกันนะครับอันนี้เพิ่มพลังป้องกันเท่าไหร่ เมื่อติดตั้งนะครับเนี่ยเขาจะบอกว่าเซตพายุหิมะเมื่อคุกกี้ที่ติดตั้งนะครับจะมีโล่ลดความต้านทานของศัตรูนะครับอยู่รอบๆก็คือ ต้องใส่ครบเซตเลยเหรอ เอาไว้ก่อนแล้วกันเนาะเอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับอาวุธผมมีแรงกว่านี้ไหม ถ้าผมใส่นี้จะดีขึ้นไหม ลบนะฮะ42นี่มัน50ก็ใส่ไปก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวไปลงหาเรื่อยๆเขาคิดว่าเดี๋ยวคงน่าจะได้เนาะนะครับแล้วเดี๋ยวเพชรเนี่ยก็ เก็บไว้สุ่มตู้หน้านะสุ่มตู้หน้านะครับเพราะว่าตู้นี้ก็ น่าจะไม่ได้แล้วมั้ง5ดาวได้ไหมมันตั้งอีก60อ่ะผมต้องสุ่มไม่ออกเท่าไหร่30อีก3รอบถูกไหมอีก3รอบเนาะถึงจะตัว5ดาวเนาะก็ไม่เป็นไรหรอกนะครับเดี๋ยวเผื่อไปสุ่มรอบหน้าตัวมันตัวออกมาเรื่อยๆเนาะจะได้อัพที่หลังนะครับ คลิปนี้ประมาณนี้นะครับก็ลากันไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม